ใช้ดีมากค่ะ ใช้ขวดเดียวผิวสว่างขึ้น ริ้วรอยจางลงอย่างชัดเจน เซรั่ม CLYN ครับ CLYN Anti Wrinkle Serum ตัวนี้จะมีส่วนผสมของนวัตกรรม Snap แปด ที่ลดการหลั่งสารสื่อประสาทส่วนปลายทำให้ริ้วรอยเล็กๆ เช่นหางตาหน้าผากหว่างคิ้ว ค่อยๆ ลดลง สอง เราใส่ส่วนผสมของซูเปอร์ไฮยาลูรอนครับ ไฮยาลูรอน แปด โมเลกุล เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สาม เราใส่ในส่วนผสมของไนอาซินาไมด์ช่วยให้ความหมองคล้ำเนี่ยสว่างขึ้น ผิวจะกระจ่างใสมากขึ้น ฝ้ากระค่อยๆลดเลือนจางลง คนที่มีรอยแดงรอยดำจากสิว ค่อยๆลดเลือนจางลง และการใช้ต่อเนื่องในระยะยาว เรามีส่วนผสมของเปปคอร์ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนมากขึ้น กระชับมากขึ้น ตอบโจทย์ในหลายปัญหาผิว อย่าลืมนะครับ มีริ้วรอย อย่าลืมนึกถึงเซรั่ม CLYN CLYN Anti Wrinkle Serum ครับ